ติดตามได้เลยพี่น้องเอ้ยนี่คือ ตกแต่งร้านใหม่ครับ โจ้ปลาเผา อยู่ถนนเส้นดอนเขียงวาริชภูมิครับ ชุมชนสี่ บ้านสังแป้นตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผม นี่คือร้านปลาเผาเพิ่นกำลังตกแต่งร้านใหม่ครับ ปิดไปพักหนึ่งมึง ไปอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ครับ สร้างนายช่างกำลัง แต่งใหม่ครับแต่งร้านใหม่ นี่ครับ เปลี่ยนก็เบิ่งนำกันครับ
สร้างเกมมันสิรับหรือรับอันว่า
ฮะ <laughs>
รับมาอย่างเดียวครับบ่รับสางครับ
บ่ <laughs> อ่าๆประมาณนี้ครับ โอ้คุณเจ้มาเถินเจ้ มามาพี่มาเบิ่งดูสร้างเฮ็ดถูกใจอยู่บ่นี่ เจ้าของร้านเพิ่นครับ ละไม ลูกหลานบ้านสังแป้นครับ สวัสดีครับอีหล่าสวัสดีครับ อ่าสวัสดีจ้าเพิ่นว่านี่ล่ะเพิ่นแต่งร้านใหม่อยู่ครับ
โจ้แม่ว่าสิไปตอนไหนยังมาแรงกว่านี้
โจ้ปลาเผา ปลาสดๆครับเพิ่นเอามา
ตอนแรง
อืม <laughs> ประมาณนี้ครับ
ตอนแรงก็ได้แม่ สี่โมงก็เลิก สี่ห้าโมง นี่จะว่าสิไปนะพี่ เพิ่นมาไล่สดกันพี่น้องมาไล่สด
<laughs>
ไปสักก่อนคุณแม่เดี๋ยวไปหาดอกแป้งพุ่นละจะไปเฮ็ดไปเฮ็ดเวียกด้วย จ้าจ้าจ้า มาแต่สิได้พี่น้อง
มาแต่ไปซื้อของให้อาจารย์ ซื้อเทป
เออเพิ่นมาไล่
จะค่าโปรโมทบ่นี่ จะค่าโปรโมทบ่นี่
โปรโมทบ่
อยาก